สวัสดีครับ เราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างสอง Tenor เริ่มต้น หนึ่ง ก็คือ aNueNue B สาม นะครับ และ Kiwaya Student Model Tenor ครับ สองตัวนี้ราคาค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าก็เป็น สอง ตัวเริ่มที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ แล้วก็คุณภาพดีสมราคาครับ มาดูกันครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ เริ่มจากราคาที่เบากว่านะครับ คือ aNueNue B สาม ครับ B เนี่ย ถ้าเราคุ้นๆก็จะเคยได้ยินพวก บี หนึ่ง บี สอง นะครับ บี หนึ่ง คือ Soprano บี สอง คือคอนเสิร์ต อันนี้ บี สาม ครับ เป็น Tenor นะครับ ก็เป็นรุ่นเริ่มต้นของ aNueNue ที่คุณภาพดีมากๆเลยนะครับ นี่ครับ บี สาม อย่าให้คำว่าลามิเนตเนี่ยทำให้เราคิดว่ามันไม่ work นะครับ มัน work มากๆ work กว่า solid บางตัวอีกนะครับ ซุ้มเสียงดังเสียงมีน้ำหนักนะครับ เบาด้วย แล้วก็ระหว่างส่วนหัวกับส่วน body เนี่ย น้ำหนัก balance กันไม่หนักทางใดทางหนึ่งนะครับทำให้เล่นสบายนะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับก็ aNueNue บี สาม ครับ เดี๋ยวกลับมาคุยเกี่ยวกับตัวนี้อีกที ไปดู Kiwaya Tenor กันครับ แล้ว Kiwaya Tenor นะครับ นี่ครับ ลองดูกันเลยนะครับ สิ่งแรกนะครับที่เราอาจจะสังเกตเห็นแล้วนะครับ ความแตกต่างก็คือ กระเป๋าครับ สำหรับกระเป๋าของ aNueNue เนี่ย จะเป็นกระเป๋าที่ดีกว่านะครับ อย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ อันนี้คือกระเป๋าที่มากับ aNueNue นี่คือกระเป๋าที่มากับ Kiwaya นะครับ เหตุผลคือ Kiwaya เนี่ยก็ไม่ได้เน้นนะว่าจะต้องเอากระเป๋ามาเป็นจุดขาย เพราะว่าอูคูเลเล่เขาคุณภาพดีมากๆนะครับ แต่ให้มาเพราะว่าaNueNue หรือแบรนด์ผลิตจีนทั้งหลายเขาให้มาครับ ปกติเนี่ยญี่ปุ่นจะไม่มีกระเป๋าให้มานะครับ ในรุ่นเริ่มๆนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องต้องมาเริ่มมาเอาใจผู้บริโภคครับ ก็จะมีกระเป๋ามาให้ด้วย แต่เป็นกระเป๋าแบบ แบบเป็นกระเป๋าครับใช้ได้ครับปกติทั่วไปนะแต่ว่าถ้าเทียบกับกระเป๋าที่aNueNueให้มาเนี่ยมันจะคนละเรื่องคนละเบอร์กันนะครับอันนี้ก็จะบุมาอย่างดีแล้วก็แข็งแรงนะฮะ นี่คือเรื่องกระเป๋านะครับถ้าเกิดเอากระเป๋ามาสู้กันถ้าเลือกอูคูเลเล่ที่กระเป๋าก็ยังไงaNueNueก็คงกินนะครับ ราคาคนละราคากันนะครับ สำหรับ Kiwaya ราคา หกพันห้าร้อย นะฮะในขณะที่aNueNueเนี่ย บี สาม ราคา สามพันเก้าร้อย ครับต่างกันอยู่พอสมควรแต่สิ่งที่ได้มา นี่ครับ หัว ที่เป็นหัว slot head นะครับปกติหัวแบบนี้จะอยู่ในตัวโหดๆนะครับตัวราคาสูงๆแต่ว่าอันนี้เขาก็ให้มาเลยตั้งแต่ตัวนี้นะครับ ลูกบงลูกบิดนะฮะอลังการงานสร้าง งานจะเป็นเรียบๆนะครับตามสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ แต่เห็นเรียบๆอย่างเงี้ย เล่นดีน่าดูครับ ถ้าเอาเสียงมาชนกันกับaNueNueชอบความใส ชอบความเล่นง่าย Kiwayaจะเล่นง่ายและใสกว่านะครับแล้วก็มีความรู้สึกเด้งๆเวลาเล่นแน่นอนอยู่แล้วราคาสูงกว่านะครับชื่อว่าอูคูเลเล่เริ่มต้นก็จริงแต่เป็นอูคูเลเล่เริ่มต้นที่ได้มาตรฐานญี่ปุ่นฉะนั้นเกรดมันจะ up ขึ้นมาหน่อยนะฮะลองฟังเสียงดูนะครับ ถ้าพูดว่าเสียงเสียง Kiwaya ผมชอบมากกว่าในแง่ที่ว่าใส กังวานแล้วก็ยาวกว่านะครับเล่นง่ายกว่า แต่ถ้ามาดูที่ราคา ก็ บี สาม เนี่ยเขาถูกกว่าตั้งเยอะ สามพันเก้าร้อย หกพันห้าร้อย ดีทั้งคู่ครับต่างกันที่ราคานะฮะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มี Kiwaya มาเปรียบเนี่ย บี สาม ในราคานี้ก็เรียกว่าเป็นอูคูเลเล่เริ่มต้นที่ดีมากครับ เก่าบ้าง เปรียบเทียบกับ Kiwaya Student Model Tenor นะครับ เอาละครับ อาจจะมึนงงนิดนึงนะครับ ก็ลองตัดสินใจเลือกดูครับ แต่ละตัวเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีครับ Kiwaya Student Model Tenor เป็นตัวเริ่มต้นมาตรฐานญี่ปุ่น aNueNue B สาม เป็นตัวเริ่มต้นมาตรฐานเอเชีย ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นครับ ผมชอบ พอๆกัน นะฮะเพราะว่าตัวหนึ่งก็ราคาสูงกว่าอีกตัวหนึ่ง แล้วคุณล่ะครับชอบแบบไหน